19 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ณ พุทธมณฑล อันเป็นถิ่นประเสริฐที่พระศาสดาประทับอยู่นะคะ ปางลีลา เนื่องจากวันอัฐมีบูชา อันประเสริฐนั้น เรามาร่วมกันถวายความนอบน้อมแด่พระศาสดาผู้สูงสุดค่ะ ร่วมกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนมีจิตเบิกบาน รื่นเริงบันเทิงใจในพระธรรมคำสอนอย่างยิ่งนะคะ นี่ค่ะ ขอเราทั้งหลายได้มีจิตโน้มน้อมโอนเอน นะคะ ตามพระธรรมคำสอนที่หมู่สงฆ์ได้กล่าว
ว่าเป็นที่พึ่ง
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ณโอกาสบัดนี้ เป็นวันมหามงคล ของเราท่านทั้งหลาย
ของเราท่านทั้งหลาย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
ทรงเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก
ทรงเป็นผู้เลิศในโลกสาม
เป็นพระศาสดาเอก
เป็นพระศาสดาเอก
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ทรงกำจัดความมืดคือโมหะ
ทรงกำจัดความมืดคือโมหะ
ยังโลกให้สว่างไสวด้วยพระธรรม
ยังโลกให้สว่างไสวด้วยพระธรรม
วันนี้
วันนี้
เป็นวันอัฐมีบูชา
เป็นวันอัฐมีบูชา
ตรงกับวันแรม8 ค่ำ
ตรงกับวันแรม8 ค่ำ
เดือน 6
เดือน 6
พวกเราชาวพุทธ
พวกเราชาวพุทธ
มาน้อมระลึกนึกถึง
มาน้อมระลึกนึกถึง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ประกอบด้วยพระคุณ9 ประการ
ผู้ประกอบด้วยพระคุณ9 ประการ
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
ขอนอบน้อมบูชาสักการะ
ขอนอบน้อมบูชาสักการะ
องค์พระพุทธปฏิมา
องค์พระพุทธปฏิมา
เป็นอุเทสิกาเจดีย์
อันเป็นอุเดสกะเจดีย์
แห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
มีต้นไม้
อันมีต้นไม
ด้อกไม้
ดอกไม้
ของหอมเป็นต้น
และของหอมเป็นต้น
และด้วยการปฏิบัติ
และด้วยการปฏิบัติ
อันมุ่งตรงต่อโลกุตรธรรม
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
ขอกุศลผลบุญ
ขอกุศลผลบุญนี้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญร่วม กันในวันนี้
ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ได้บรรลุถึง
ให้ได้บรรลุถึงซึ่งมรรคนิพพาน โดยพลันในการปัจจุบันนี้เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เจ้าค่ะ